สวัสดียามค่ำๆแลงๆพี่น้อง แต่ตอนแลงประมาณ4 โมงเนาะค่ะ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ข่อยก็ไม่ขี้งอแท้เนาะมื้อนี้เนาะ ว่าสิออกไปไฮ่เนาะค่ะ ว่าสิออกไปสวนเนาะค่ะเนาะ ออกไปให้ข้าวน้องหมาเนาะ แต่ว่าเห็นแดดแล้วข่อยเหลื่อมตาเลยพี่น้อง แดดคักคักพี่น้อง พู้นน่ะ เอ้ย แดดไหมค่ะ เฮ็ดจั่งใด ดีนะที่บ่ได้ย่างไปเนาะค่ะเนาะ แต่บ่ย่างไปเขาก็ยังคิดง้ออยู่ค่ะ อันนี้ก็เอาหลังบ้านมาให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือป่าเผือกค่ะ อันนี้เผือกจีนนะคะ เผือกจีนค่ะ เผือกจีนค่ะพี่น้อง ปลูกไว้เป็นป่าหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ป้าไพก็เป็นคนมักเผือกเนาะค่ะ เป็นคนมักเผือกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นเผือกเป็นมัน มีเผือกเนาะค่ะ มีมัน 5 นาทีเนาะค่ะ สวนหลังบ้านค่ะ ของป้าไพ มีเผือก มีมัน 5 นาทีเนาะค่ะ ตอนนี้แดดหลายค่ะ ขี้ง้อพี่น้อง ก็ขี้ง้อสิไปให้อาหารน้องหมา ให้รอให้แดดอ่อนจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แดดอีหยังมาฮ้อนเอากระดอกกระเดี้ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องค่ะ ว่าได้แดดก็ได้ คันว่าได้ตกก็ตก ตกเนาะพี่น้องเนาะ แดดแหม ฝนแหม ฟ้าฝนก็ได้ เอาหยังนำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยย่างมาเลาะเบิ่งหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ต่างเอาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะ ตอนนี้ป้าไพก็ได้ คอนเทนต์ก็อยู่เลาะรอบข้างรอบแอวเฮานี่แหละค่ะ ก็ย่างหาคอนเทนต์นำเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นกล้วยก็กำลังงามเนาะค่ะ ถูกตัดใบไปให้ตั๊กแตนบ่อยๆเนาะค่ะเนาะ น้องตั๊กแตนก็บ่มีแนวสิกินเนาะค่ะ หญ้าก็กำลังกินเก่งค่ะ ซุมื้อนี้กำลังกินเก่ง ก็เลยได้ตัดไปให้กินตลอดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีสาระอีหยังหลายดอกค่ะ ตอนนี้ฮ้อนหลายเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาอยู่หม่องร่มรื่นจักหน่อยเนาะค่ะ เขตนี้ร่มรื่นค่ะ บ่มีแสงแดดปานใด เย็นค่ะ ร่มรื่น อันนี้คือหลังบ้านของป้าไพเนาะค่ะเนาะ ร่มรื่นขนาดค่ะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สวัสดีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ จากป้าไพจ้า